ต้มจืดซี่โครงหมู เดือดอ้อๆๆแล้ว ใกล้สิสุกแล้ว โอ้ยเต็มหม้อเลยทีนี้ ทั้งเห็ดหอม หัวไชเท้าพุ่นนะ เต็มหม้อเลย โอ้ยเดี๋ยวจะได้มาส่องครัวกันค่ะพี่น้องบัดนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะทุกคนค่ะ ต้มจืดซี่โครงหมูเนาะค่ะเนาะอ่ะหมูยายเพ็ญหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยค่ะแล้วก็สิใส่นี่ล่ะค่ะต้มจืดซี่โครงหมูใส่ฟักเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็ อ่าหัวไชเท้าค่ะเห็ดหอมจานหนึ่งค่ะก็สิหม้อใหญ่เนาะ <laughs> ก็เลยยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เมื่อกี้ยายเพ็ญใส่อ่า พริกไทยเนาะค่ะเนาะโขลกละเอียดแล้วก็ใส่กระเทียมเรียบร้อยเลยค่ะทุกคนค่ะ ขั้นตอนต่อมายายเพ็ญก็สิใส่ หมูเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามันเดือดแล้วเนาะค่ะ อืมใส่ลงไป ใส่มือนี่แหละ กะว่าให้หมูยังมันเปื่อยเรียบร้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าไปใส่หัวไชเท้า ค่ะ ใส่หัวไชเท้าลงไป ก่อนอ่ะ บักฟักเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่า อ่าหัวไชเท้านี่คือมันเปื่อยยากแน่อยู่ค่ะทุกคนค่ะต้อง ต้องใส่ ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะปรุงรสเลยแล้วค่ะเนาะ ซีอิ๊วขาวลงไปก่อน ซีอิ๊วขาวขวดนี้ก็สิหมดแต่ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย ซอสฝาเขียวปรุงรสสักหน่อย ดูว่าที่เป็นสื่อขวดไม่มาไว้ใส่เนาะเนาะ หวังว่าคงจะไม่ลืมนะ ซีอิ๊วขาวยายเพ็ญ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยทุกคนขวดไม่ยายเพ็ญ เดี๋ยวจังสิ ปรุงอีกเนาะค่ะเนาะใส่แค่นี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญมีความ รู้สึกว่าซีอิ๊วขาวยายเพ็ญน่ะใส่มันสิบ่พอเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิหั่นนี่ใส่ก่อนค่ะทุกคนค่ะ แค่นี้ก็หอมแล้วเด้นี่เพราะว่าหม้อมันเดือดแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ายายเพ็ญจะใส่เครื่องเทศก่อนเนาะค่ะเนาะมันเดือดแล้วค่ะหอมไม่ห่วยเลยเนี่ยยายเพ็ญก็สิมาหั่นอ่า หัว ไชเท้าใส่ก่อนค่ะ แดดทุกคน <laughs> นี่เป็นยักษ์มันหนีเนาะค่ะเนาะไก่กองแน่เด้อค่ะเด้อก็สิบ่เห็นปานใดเนาะค่ะเนาะแดดค่ะ รู้สึกว่าหัวไชเท้ามันจะแก่มากเลย มีความรู้สึกว่ามันแก่มันแก่เกินไปค่ะทุกคน มันใหญ่น่ะใหญ่แห้งของทุกคนว่า ใหญ่มากเลย จะไม่กะทิเฮ็ดบางๆเนี่ยเนาะเนาะเพราะว่ามันเปื่อยยาก กะสิหั่นอ่า บักแฟงบักฟักค่ะที่หลังเนาะค่ะเนาะ ไอ้บักแฟงบักฟักนี่คือมันเปื่อยง่ายอยู่ค่ะทุกคนค่ะเปื่อยง่ายอยู่แต่ว่านี่เปื่อยยากมากเลย หลายไปบ่นอนนี่เนาะ มันเป็นหน่วยเนี่ยมันหัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ่สิหลายไปบ่ อืม นี่เป็นมักกินค่ะหัวไชเท้านี่ มักกิน ใหญ่เกิน ต้องผ่าครึ่งเนาะค่ะเนาะ ผ่าครึ่งแบบนี้ เพราะมันใหญ่เกินค่ะทุกคนค่ะ มาทักมาทายด้วยค่ะเด้อค่ะรู้ว่าบรรยากาศที่อื่นฝนตกบ่ค่ะทุกคน บ้านยายเพ็ญฝนตกเนาะค่ะเนาะโอ้ย หลังจากที่ยายเพ็ญน่ะ ทักทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะค่ะ ในช่วงเช้าเดียวนะ ช่วงท่าที่สิบ่มีฝนเลยค่ะทุกคนค่ะคือคือเช้านั้นเลย เช้านั้นตื่นขึ้นมากะอ่า ตะเว็นขึ้น บ่งบอกว่าบ่บ่มีฝนเนาะค่ะเนาะ เอาจะไหนว่า ฝนมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่แน่นอนนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันเป็นฤดู ฝนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่ะยายเพ็ญใส่เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ไปเลย มันจะได้เปื่อยไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเปื่อยยาก จะเป็นเห็ดเอ่อชิ้นบางๆหรอกค่ะอุ้ยลืมไป หั่นไม่หมด ชิ้นใหญ่เกิน หม้อใหญ่เดี๋ยวนี้กะว่าเฮ็ดแล้วก็สิเอาไปให้แม่กินน้ำนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันหม้อใหญ่มาก เมื่อกี้ยายเพ็ญถามสามียายเพ็ญว่าสิกินน้ำยายเพ็ญบ่ ไม่เอาฉันว่าไม่กิน เรามีสลัดของเราแล้วนะคะ เราว่าควบคุมน้ำหนักอย่างมากเลยตอนนี้ค่ะ เอานี่ใส่แล้วเราให้มันเดือดมันเปื่อยเนาะค่ะเนาะค่ะกะว่าไอ้ไก่สิเปื่อยแล้วยายเพ็ญก็จะใส่ บักแฟงลงไปนะคะทุกคนค่ะ อืมไข่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ เศร้าแดดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่ะยายเพ็ญฝานเรียบร้อยแล้วเปียก จะหั่นเป็นชิ้นๆเลย โอ้ย เม็ดข้างในเต็มเลย เต็มเลย เอาเม็ดออกก่อนเนาะค่ะเนาะ มันสิสุกสิเปรี้ยวโพด เอาออกก่อน ตกแป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะตกเลยกระแดดออกนี่แหละค่ะ แต่ว่าก่อนตกนั่นคือ ร้อนมาก แดดยังคักเลย มีเนาะค่ะเนาะเอาเม็ดเอาในออก ใส่มันสมมันเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ออกไปแล้ว เมนูนี้ก็ยายเพ็ญกับเว้นว่าเฮ็ดดุปานใดดอกค่ะทุกคนค่ะ โดนๆเนาะค่ะเนาะค่ะโดนๆเฮ็ดนึงจังซี่ล่ะค่ะก็แซ่บอยู่ค่ะ ถ้าเวลาเฮ็ดเนี่ย เพราะว่ายายเพ็ญน่ะมัก อ่าเมนูที่เป็นน้ำน้ำอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> มักกินอย่างที่เป็นน้ำน้ำนะคะ เนาะค่ะเนาะก็สิใหญ่โพด เพราะว่าเรา ทำกินเองประมาณนี้แหละค่ะชิ้น ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็พอดีกับหมูเปื่อยเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ เมื่อกี้ลูกสาวโทรมา โทรมาหาพ่อเพิ่น ไปเที่ยวกับหมู่ ขึ้นภูว่าซั่น ไปเที่ยวอ่ะ อีหยังล่ะบอกยายเพ็ญอู้ยายเพ็ญก็ลืมไว้ไว ภูเขาอยู่ชัยภูมิค่ะทุกคนค่ะบ่แม่นหม่องที่ยายเพ็ญเคยไปเมื่อกี้เด้ อีกหม่องนึงอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ นักเรียนอยู่ โอ้ยหมอใหญ่เลยล่ะเนี่ย ใส่สีเห็ดหอมอีกเนาะค่ะเนาะ ดีอยู่ค่ะทุกคนค่ะจะเป็นเหลียกเอาหมอใหญ่ใส่ เพราะว่า <laughs> ใส่นั่นใส่นี่ลงไปเนาะค่ะเนาะมันก็หมอใหญ่เต็มหม้อเลยค่ะ เขาเฮ็ดขายเนาะชิ้นมันเริ่มค่ะทุกคนค่ะชิ้นจังซี่เลยเนาะ แต่ว่าเฮามันบ่ได้เฮ็ดขายเฮาเฮ็ดกินเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดกินใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ เสร็จแล้วใส่เลยค่ะทุกคนค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เพราะว่ายายเพ็ญล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างตั้งแต่หั่นเปียกออกก็ล้างเลยเนาะค่ะเนาะ ปลาเต็มหม้อค่ะทุกคนค่ะ เต็มหม้อเลยงานนี่ อ่ะ ใส่นี่ลงไปค่ะใส่ เห็ดหอมลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ หม้อใหญ่มากเลยอู้ยเต็มหม้อ <laughs> เต็มหม้อแล้วค่ะเนาะ อืม หมูนี่คือบ่ต้องห่วงเนาะค่ะเนาะว่ามันสิบ่ บ่เปื่อยบ่สุกเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญว่า อ่า ก็สิสุกไปเลยล่ะค่ะ เพราะว่าใส่ก้อนหมูเลย อืม กะว่าบ่ฟักยายเพ็ญน่ะ สุกเนาะค่ะเนาะ ก็ กินได้แหละค่ะทุกคนค่ะถือว่าเสร็จเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็บ่ได้มากินโชว์เด้อค่ะเด้อมาทักมาทายค่ะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะเมนูต้มจืดเต็มหม้อมะล่อเลย <laughs> คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ หมอมาเลย